ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WGC TV มาอยู่ผมนนท์เจ้าเก่าเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มาอยู่กับรถถังที่มีชื่อว่า T22 Medium นะครับก็เป็นรถถัง รางวัล tier 10 ของโซเวียตนะครับผม โอเค นะส่วนเรื่องรายละเอียดอื่นเราก็จะไม่ขอพูดถึงแล้วกัน <laughs> เรามาดู status ก่อนนะครับผมนะมาดูปืนก่อนครับ นะก็ปืนนี้นะครับนะก็เป็นปืนเดียวกับObject 907 นะก็คล้ายๆกับพวก T62A กับพวกอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าจะยิงค่อนข้างช้ากว่าเนื่องจากโดน nerf ลงไปพอสมควรนะครับเนื่องจากรถมันค่อนข้างจะเกรียนไปหน่อยนะก็เวลาโหลดอยู่ที่ 6.7 วินาทีก็ถือว่า ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะความแรง 320 นะเจาะเกราะ 264 ครับนะลูกทองเป็นลูกฮีทนะครับผมเจาะ 330 ครับโอเค นะรถถังคันนี้ครับมุมกดอยู่ที่ -5 นะครับผมนะโอเคเหลืออะไรอีกนะหมุนป้อมปืน 32 เทียบกับอันนี้รู้สึกว่าช้ากว่าเยอะเลยนะครับเดี๋ยวไปดูควันอยู่รอบมั่งนะครับเรามาดูเกราะนะครับคันนี้เลือดที่ 1,900 นะครับ นะเลือดน้อยกว่าT62A 50 นะครับเกราะตัวถัง 180 80 เกราะป้อมปืน 230 170 กับ 140 ครับผมเดี๋ยวเราไปดูเกราะแบบละเอียดกันครับผม โอเคครับนะเรามาดูเกราะของ T22 Medium นะครับว่ามันเกรียนยังไงครับ นะโอเคเกราะหน้าหนา100นะครับแต่ว่าคุณผู้ชมครับนะโอเคหนา100ครับแต่ว่า รวมมุมเอียงไปก็220 230ครับ นะแล้วก็รถถังคันนี้ครับเพจล่างไม่ใช่จุดอ่อนนะครับเพจล่างมันหนาสดสาดเลยนะครับ280นะครับถ้าไม่ใช่ปืนยานเกราะพิฆาตอาจจะยิงไม่เข้านะครับ โอเค เรามาดูด้านข้างบ้างหน้าด้านข้าง ด้านข้างนี่ต้องยิงต่ำๆนะครับเพราะว่าตัวถังมันเป็น V shape นะคุณผู้ชมครับนะทำให้หากเรายิง สูงไปหรือแบบยิงมาอย่างเงี้ยครับเอียงๆนิดเดียวนี่ก็ยิงสะท้อนแล้วนะต้องระวังนิดนึง โอเคเรามาดูตูดนะตูดก็เป็น V shape เหมือนกันครับนะเอียงตูดนิดนึงก็สะท้อนได้เหมือนกันนะครับนะเรียกว่าคันนี้ครับรถถังคันนี้เป็นรถถัง V shape ทั้งคันครับ นะ V shape คืออะไรสมมตินะในการทำ side scrape นะครับรถถังปกติสมมติตัวถังเป็นแบนใช่ไหม เราหันข้างปุ๊บมันก็จะแบบ เป็นเหลืองๆแบบอาจจะแบบสีแดงๆส้มๆแล้วก็จะพอยิงได้อยู่ใช่ไหมแต่คันนี้เป็น V shape คุณผู้ชมครับมุมเอียงมันจะเยอะมากขึ้นครับเกิน60องศาทำให้ กระสุนสะท้อนโดยอัตโนมัติครับนะรถถังคันนี้ทำให้เหมาะกับการ side scrape มากๆเลยนะครับ นะแต่ว่าเอาจริงๆนี่มันก็เป็นรถถังสำหรับ วิ่งยิงเหมือนกับรถถัง3พี่น้องครับ Object 430 T62A Object 140 ครับนะก็เรื่องเกาะเอียงอย่างนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์จากการทำ side scrape เท่าไหร่นะครับเพราะว่าจะได้วิ่งยิงนั่นเองนะแต่ว่า คู่ต่อสู้ที่พยายามจะยิงด้านข้างเราตอนวิ่งนี่ก็คิดหนักเหมือนกันนะครับดูสิครับ นะนี่สีม่วงเลยนะ เราสมมติเราทำมุมอย่างเงี้ยนะเขายิงไม่เข้านะคุณผู้ชมสะท้อนเลยนะ ทำให้รถถังคันนี้ครับนะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในรถถังกลางที่เกราะเกรียนมากๆครับ นะโอเคตัวถังเสร็จแล้วมาดูหัว หัวก็ นะเรียกได้ว่าจุดอ่อนนี่แทบจะไม่มีครับเพราะว่าสิวนี่มันแบนมากครับ สิวนี่อันเล็กเล็กคุณผู้ชม นะ เรียกได้ว่านี่ นะเกาะก็ประมาณนี้ครับนะให้ดูไว้เฉยๆ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกมากลับเข้าเกมต่อ <laughs> เป็นไงครับคุณผู้ชมครับเกราะของรถถัง T22 Medium คันนี้เกียนใช้ได้ไหม <laughs> โอเคเราไปดูความคล่องตัวกันนะครับความคล่องตัวคันนี้นะกำลังเครื่อง750ครับน้ำหนัก 36.5 ตันนะกำลังเฉพาะ 20.58 นะความเร็วสูง55 หมุนตัว 46 เทียบกับคันนี้ก็ รู้สึกว่าจะคล่องตัวกว่า T62A นิดหนึ่งนะครับ นะแต่ว่าจะหมุนตัวถังช้ากว่านิดหนึ่งโอเค โอเคปึ๊บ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  ป่ะพร้อมแล้วตอนนี้ก็ นะเราจะมามีคนมา cast กับผมด้วยนะครับก็คือคนใน clan ผมนั่นเองนะครับ <laughs> นะโอเคจ้ะแมตช์แรกดีกว่าป่ะลุย โอเคครับผมนำมาอยู่ในแมตช์แรกครับที่ด่าน อะไรวะทุ่งหญ้าเหรอโอเค นะแล้วก็เป็น top ห้องครับแล้วก็มีจอนฝั่งละคัน ไปไหนดีนำเลย
เลยลาย 9
รอด้วยรอด้วย เฮ้ยมีแต่คนขวาง โอเคครับเรามาดู
รถมันนั่นไงรถสวย
ความคล่องตัวก่อนนะครับ
อยากเสียดสี
ทำไมรถกลางไปนู่นกันหมดวะ
เราจะตายไหมรถกลางมาแค่4คัน
ไม่แน่ใจต้องแคมป์ไว้ก่อน
นะจะเห็นว่าคุณผู้ชมครับนะความเร็วของเรานี่
เล่นแบบเป็นฝั่งรับอ่ะ
วิ่งเร็วกว่า Object 140ยังเห็นได้ชัดครับนะแป๊บเดียวจะตามทันแล้วเจ๋งไหม ไประวังT92นะจ๊ะ บึ้มตายหาหมด
น่ากลัว
ถ้ามันจะลงมันน่าจะลงที22อะ
ทำไมต้องลงที่ 22ด้วย
ถ้ามันจอดอยู่ลักษณะแบบนี้มัน
เดี๋ยวไฟขึ้นไฟขึ้นไฟขึ้น
น่าจะไม่มากันน้อย
ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
ไปมาแล้วเว้ย
เอ้ยอย่าชนกันสิ <laughs> 434ข้างหน้า
ยังไม่เลย7 E5 นะ
Surprise, motherfucker.
เอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันมายังไงเนี่ย E5 จู่ๆก็ออกมา
มันล่องหนมา
เมื่อกี้จะยิง T34 ทำดีพี่ทำดี
เซล
E5 ยิงแล้ว
ลุมเลยไหม
อย่าเพิ่งเอาเลย
ลุมเลยก็ได้
เอาเลยไปเลยไปเลยไปเลยเลยแก๊งหมาป่าลุย
ตัดแท็กก่อน
เงิบเงิบเงิบ นะคุณผู้ชมครับในการเล่นรถถังกลาง นะครับก็เราควรจะไปกับหมวดแล้วก็สื่อสารกันอย่างนี้ครับเพราะว่าเราจะสามารถ นะก่อกวนแล้วก็ลุมฆ่าคู่ต่อสู้ได้ค่อนข้างเร็ว
โอ้โหดวงดีจัง
ไปไปลุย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 แก๊งหมาป่า ด้านหน้ามี Action X เชลเทียแล้วก็แพตตัน
รับทราบ
จอลงแล้วจอลงแล้ว มีเวลา40วิ
มันดวงดีจังเลย
เมื่อกี้จอมันยิงเฉียวตูดพี่ไปนิดเดียว มาอยู่กับพี่ๆในแคน <laughs> นะ
เอาไงข้ามรางรถไฟไหม
ดูก่อน ข้ามเลยไหมเอาไหม
ข้ามเลย
ข้ามเลยข้ามเลย
ไปเลยไปเลย
รออะไร
เราเป็นแก๊งรถกลางพี่อย่าไปกลัวอะไร ทีก็2โหลดเสร็จแล้วมั้ง
โอ้ยอย่าไปกลัวไง
มันยิงได้ทีละนัด
มันฆ่าเราไม่ตายหรอกนัดเดียว
นี่ไง
มันหนีไปหมดแล้วอ่ะ
ได้อยู่
ไม่ต้องข้ามไปดีกว่า ยิงจากข้างเอา
ดีดีพี่แพทตันตีนพังซ่อมแล้ว
รับทราบ
ยิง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 สวยงามมันซ่อมแล้วมันซ่อมแล้ว
ได้นัดนึง
อ้าว ยิงว่าว
สวย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปก่อกวนแนวหน้าให้เอง
เดี๋ยวผมป่วนในนั่นแล้วเอ Action X 92อีกโอ้92โอ้โหเนินช่วยชีวิต92
มันยิงแล้วยิงแล้วลุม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 
มันไปอีกแล้วมันไปอีกแล้ว
เอาเลย <laughs> เอามัน
โอ้โหไม่ตายวะ
ระวังระวังที่30นะ
พี่ระวัง A7 สวยครับ
ได้อีกคนละคัน ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหที่30
อยู่ไหนอ่ะ เห็นละ เอาสะท้อน
เรามีบูลด็อกไปป่วนแล้ว
บูลด็อกตายแล้ว
เฮ้ยมันช่วยเรา
<laughs> E3 มันยิงแล้ว
ป่วน
อุ้ยเมื่อกี้ลืมใช้ลูกทองเพลินคุณผู้ชมขออภัย ไปสวยงาม
โอ้ย E3 ยิงเด้ง
<laughs> แก๊งหมาป่าเรานี่ไร้พ่ายจริงๆ โอเคนะจบไปสำหรับแมตช์แรกนะครับ
อันนี้น่าจะสุกไปแล้วมั้ง
เอา2แมตช์2แมตช์ แมตช์เดียวมันไม่หนำใจ
ต้องสุดยอดอยู่แล้ว
โอ้โหน่าคลอง top 4เว้ยทำไม E100 มาเด็ด EXP อ๋อ โอเค
โอ้ยสำเร็จรถถังกลาง14
นะก็นะครับแมตช์แรกก็ประมาณนี้ครับนะก็จริงๆรถถังกลางนี่ถ้า
กด
เราไปคนเดียวนี่ก็อาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่าเราอาจจะ ฆ่าศัตรูได้ค่อนข้างยากนะเพราะว่า นะเขาเป็นรถถังหนักหรือว่าอะไรก็ช่างนะเพราะว่ารถถังเรานี่ก็ไม่ได้หนาจนโอเวอร์อะไรนะครับนะทางที่ดีเราควรจะมีหมวดรถถังนะครับเพื่อสามารถสื่อสารติดต่อกันว่าเราควรจะทำอะไรกันต่อไปนะใครควรจะทำอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ
เอาคันนี้ก่อน
นะเพื่อ
ยังไม่ได้เลย
ความสามารถในการ
ยังไม่ชนะเลย
ชนะ
ไม่ชนะ
มันจะพูดสวนเว้ย <laughs> ชนะที่ดีขึ้นนะครับผม <laughs> โอเคแมตช์ที่2นะไป โอเคครับผมนะมาอยู่ในแมตช์ที่2ครับในด่าน N นะครับนะก็เป็น top tier ครับแล้วก็มีจอฝั่งละคัน นะแล้วก็ tier 10เรานี่ก็มากกว่าเขานะถือว่าเป็นเรื่องดี ลายนอกใช่ไหม
รับทราบไล่นอก
ไป นำ เอาทำไมใครตายเร็วจัง
103น่าสงสาร
เวรกรรม
มันน่าจะไม่มีใครเล่นลายนอกเลยมั้ง
ผมก็ว่าไม่มีคนอยู่ลายนอก
ถ้าไม่มีก็ดีเลยได้วิ่งไปนู่นเลยอ่ะตาจรอ่ะตัวแดง
ผมเปิดลายในอยู่นะไม่มีเลยเนาะ ดูดิ ในเมืองแต่มันเล่นในเมืองพี่แคบไหมแคบไหมคุณตีนแม่งเลย ไม่หรอกไม่หรอกมีคน
แคปลอกกลับเหรอ แคปดิ
ล่อแคปล่อก็ได้แคปล่อก็ได้ แคปล่อแคปล่อกัน
เดี๋ยวแคปล่อด้วย
มันต้องมาครับ
เผื่อแคปชนะเลย
แคปชนะเลย <laughs> ถ้าแคปชนะเลยนี่เอาแม็กเดียวพอนะ <laughs> นะให้เล่นให้ดูแค่นั้นแหละนะเอ็มเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โคตรเร็วเลยอีหลอกเนี่ย
เหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้วแม่เดี๋ยวอย่าออกไป
มีเหยื่อแล้ว
ระวังปืนใหญ่มันจะเล็งรอ
เฮ้ยอย่าบอกชนะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ชนะแล้ว
เฮ้ยชนะว่ะ
ออกพี่ออกพี่
ไม่ได้ยิง
ไม่ทัน
โอ้
สักนัด
แล้ว
โหแท็กติกอะไรวะเนี่ย
โอ้ไม่ได้ยิงสักนัดหนึ่ง
เฮ้ยมันก็เพลินเกินวันนี้
แบบนี้ก็ได้เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ
คูณสองเออ
แบบนี้ก็ได้เหรอ
เออ
เอาแค่นี้ไหมพี่เล่นให้ดูแค่นี้ก็พอแล้ว M T22 เนี่ย
เอาแค่ชนะนะ
เร็วเกิน
นะก็เล่นแมตช์แรกแล้วก็เล่นกันเป็นพีมตายพี่นะน่าเอาไปลงอยู่แล้วเห็นไหม เป็นไงโอเคเดี๋ยวผมกล่าวปิดคลิปก่อน เป็นไงคุณผู้ชมครับ <laughs> จะเห็นได้ว่าการสื่อสารในทีมที่ดีนะครับนะจะนำพามาสู่ชัยชนะอย่างง่ายดายอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับบางครั้ง <laughs> นะก็เอาเป็นว่า นะก็ tier 10นะอาจจะเล่นยากผมอาจจะไม่มีเวลามากพอนะครับนะเจ้าของรหัสก็อยากเล่นแล้วอะไรเงี้ย <laughs> นะก็มาเล่นให้ดูคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับนะ T22 Medium นะครับนะก็ นะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรต่อดีโอเคครับแล้วก็ขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมนะครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย